สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่อายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะอยากเปลี่ยนแปลงแว่นตาของคุณที่เคยใช้มาก่อนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องมารำคาญที่จะต้องมาใส่แว่นอ่านหนังสือแต่ละครั้งต้องคอยลดหน้าแว่นแบบนี้ หรือเมื่อไม่ได้ใช้แว่นคุณก็จะต้องรีบถอด บางครั้งคุณก็จะลืมนะคะว่าเมื่อสักครู่เราได้นำแว่นไปวางไว้ที่ไหน พอจะใช้แต่ละครั้งก็ตามหา พอจะใช้แต่ละทีนะคะ ก็ต้องมาคอยถอดถอดใส่ใส่นะคะ ถ้าคิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันดับแรกเลยค่ะ แว่นตานะคะ เราจะมองหาเลนส์ อะไรดี แว่นอะไรดีที่เหมาะที่จะไม่ต้องมาถอดถอดใส่ใส่อีกต่อไปเลิกแล้วนะคะ ไม่อยากตามหาแว่นแล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะมีบุคลิกลุคแบบนี้ด้วยมองลอดแว่นกันนะคะ เลนส์ progressive ค่ะนะคะ ขอให้เป็นเลนส์ progressive ที่จะเป็นทางเลือกกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเลนส์ progressive เนี่ยสามารถนะคะใส่ไปไหนมาไหนก็ได้ อ่านหนังสือก็ดี อยากจะทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าในบ้านทำบัญชีดูโทรศัพท์ดูหนังซีรีส์ก็ได้ในเนื้อเดียวกัน คุณไม่ต้องถอดถอดใส่ใส่แว่นอีกต่อไปนะคะมีหนำซ้ำยังลดอาการปวดคอปวดบ่าอีกด้วย เพราะอะไรจึงปวดนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องมาคอยมองลอดแว่นแล้วเดินหยิบนู่นนี่นั่นในงานของเรานะคะ เพื่อนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเอกสาร แต่ว่าทำงานระยะใกล้จะเป็นเย็บปักถักร้อยเย็บผ้านะคะ หรือว่าแต้มเอกสารใดๆก็แล้วแต่ที่เรียกว่าระยะใกล้อะค่ะนะคะ ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนเลย เลนส์ไร้รอยต่อ progressive จะเหมาะกับทุกๆท่านที่อยู่ในวัย สี่สิบ นะคะ ส่วนโครงสร้างไหนหรือราคาแบบไหนนะคะ ที่เพื่อนๆที่จะสะดวกจ่ายหรือว่าอยากจ่ายนะคะ อยากใช้แบบไหนเพราะว่าเคยได้ยินมาว่ามีหลากหลายราคาเลยนะคะ ก็แว่นด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ท่านเลือกได้โดยเรามีเลนส์ทดลองนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะคะว่าเราเนี่ยเราอยากจะใช้เลนส์ไร้รอยต่อ progressive ที่มองได้ทั้งไกลและใกล้โดยไม่ต้องมาถอดถอดใส่ใส่ เหมาะกับแบบไหนเรามีเลนส์ทดลองให้เพื่อนๆได้สวมใส่จริงนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าเราจะเลือกโครงสร้างไหน รับรองเลยค่ะว่าสะดวกแน่นอนค่ะ ไม่มีปัญหาในการเลือกในการเดินหาแว่นอีกแล้วว่าไปวางไว้ตรงไหน แล้วก็เพื่อนๆที่ทำแว่นหักบ่อยๆนะคะนะคะ พอมาใช้เลนส์ progressive ก็บอกได้เลยว่าประหยัดไปได้เยอะเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แว่นหลายอันแล้วนะคะ ก็พบกันได้ที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายนะคะ ตลาดเก้าแสนค่ะ